ได้เห็นความตื่นตัวจากรัฐบาลทั่วโลกนะคะ เรื่องการรับมือกับโควิด สิบเก้า และเมื่อสักครู่นี้เพิ่งจะมีรายงานเข้ามาว่านายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งประเทศอินเดีย ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศ และจะมีผลเที่ยงคืนของคืนนี้นะคะ ที่ประเทศอินเดียเพื่อต่อสู้กับโคโรนาไวรัสที่ขณะนี้มีคนเสียชีวิตไปแล้วทั่วโลกประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ที่อินเดียประเทศเดียวมีคนเสียชีวิต เก้า คนค่ะ สำหรับประเทศไทยมีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยหก คนนะคะ ทำให้จำนวนผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบหก คน พบว่ามีแพทย์ติดเชื้อ สี่ คน สาเหตุเพราะว่าผู้ป่วยไม่ได้บอกอาการโดยละเอียดด้วยค่ะ
เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับมีสี่รายครับเป็นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากจังหวัดภูเก็ตยะลาบุรีรัมย์นครปฐมนะครับซึ่งสาเหตุตรงนี้นะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่เราให้ความเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มก้อนใหม่ที่เข้ามา ที่เราเป็นห่วงตั้งแต่แรกแล้วก็แจ้งเตือนตลอดเวลานะครับว่าตรงนี้ทำให้บุคลากรของเราต้องได้รับการ ตรวจรักษาด้วยนะครับ สืบเนื่องจากสาเหตุที่ผู้ป่วยไม่แจ้งประวัติเสี่ยง มาก่อนนะครับทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่สามารถปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองได้ได้รับเชื้อไปและส่งผลกระทบต่อการบริการทางด้านสาธารณสุขเกือบ ทั้งทั้งทั้งสี่ท่านนี้นะครับตอนนี้ต้องแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อดูแลดูอาการนะครับแต่ว่าก็อาการก็ยังไม่ได้มี
กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยข้อมูลมีบุคลากรทางการแพทย์ในประเทศไทยจำนวน สี่ คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมคำขอร้องให้คนไข้แจ้งประวัติที่มีความเสี่ยงต่อเจ้าหน้าที่ ขณะที่วันนี้พบผู้ติดเชื้อใหม่ทั้งหมด หนึ่งร้อยหก คน หลังจากการปรับนิยามการค้นหาผู้ติดเชื้อในไทยให้เหลือการยืนยันผลแลบเพียงหนึ่งแห่งจากสองแห่งเป็นวันที่สาม ผู้ป่วยอาการหนักจำนวนลดลงจาก เจ็ด เหลือ สี่ คน หลังจากมีผู้ป่วยอาการหนักเสียชีวิต สาม คน ทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตของไทยเพิ่มเป็น สี่ คน กลับบ้านได้ ห้า คน รวมกลับบ้านได้แล้วทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน ในจำนวนผู้ป่วยยืนยัน หนึ่งร้อยหก คนวันนี้ รับเชื้อมาจากคนที่ป่วยก่อนหน้านี้ ยี่สิบห้า คน รับเชื้อจากการเดินทางต่างประเทศ สามสิบสี่ คน และอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค สี่สิบเจ็ด คน ครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยใหม่มาจากการใกล้ชิดคนที่ป่วยมาก่อน ส่วนแหล่งกระจายเชื้อขนาดใหญ่ทั้งจากสนามมวย สถานบันเทิงย่านทองหล่อ พบผู้ติดเชื้อใหม่ลดลง แต่ยังพบผู้ที่ติดเชื้อจากการเดินทางไปศาสนกิจที่มาเลเซียเพิ่ม ในกลุ่มผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศเป็นชาวต่างชาติ ยี่สิบ คน และพบพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินป่วยร่วมด้วย และ สี่สิบเจ็ด คนต้องรอการสอบสวนโรคว่าติดมาจากที่ไหนอย่างไร ผู้เสียชีวิต สาม คน คนแรกอายุ เจ็ดสิบ ปี พบอาการป่วยเป็นวัณโรคร่วมด้วย คนที่สองอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ติดมาจากสนามมวย มีอาการหนักตั้งแต่แรกรับเข้ารักษา มีโรคประจำตัวหลายโรค และคนที่สามอายุ สี่สิบห้า ปี มีภาวะโรคเบาหวานและโรคอ้วน ขณะนี้ในไทยพบผู้ติดเชื้อเป็นอันดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลก โดยพบผู้ติดเชื้อใน สี่สิบเจ็ด จังหวัด ศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สามร้อยสี่สิบเก้า คน นนทบุรี สี่สิบเจ็ด คน ชลบุรี สามสิบ คน สมุทรปราการ ปัตตานี ยี่สิบหก คน ภูเก็ต ยี่สิบเอ็ด คน ยะลา สงขลา สิบห้า คน เชียงใหม่ เก้า คน ประจวบคีรีขันธ์ นครปฐม สุราษฎร์ธานี เจ็ด คน ซึ่งหากช่วยกันรักษาระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing อัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้ออาจจะลดลงได้ถึงร้อยละห้าสิบหรือร้อยละแปดสิบ ขณะเดียวกันมีคำถามถึงกรณีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ว่าจะต้องดำเนินการกับศพอย่างไรจึงจะปลอดภัย นายแพทย์อภิชาติวชิรพันธ์ ผู้อำนวยการสถาบันบำราศนราดูรระบุว่าสถาบันมีความชำนาญเรื่องของโรคการติดเชื้อและฝึกซ้อมอยู่เสมอ เป็นไปตามหลักการและมาตรฐานสากล โดยมีถุงซิปเฉพาะใส่ศพจำนวน สาม ถุง พ่นด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกชั้น มีผ้าชุบน้ำยา ผ้าปิดถุง และก่อนที่เจ้าหน้าที่ทุกคนจะเข้าไปดำเนินการกับศพ จะใส่ชุดป้องกันตามปกติ แต่ไม่ได้หมายถึงศพมีเชื้อโรค เพราะผู้ป่วยส่วนใหญ่รักษาจนเชื้อหมดแล้ว และจะขอขมาศพก่อนทุกครั้ง ในการเคลื่อนย้ายศพจะไม่เปิดถุงซิปจนถึงวัด จึงมั่นใจได้ว่าเชื้อไม่เล็ดลอด
น้องๆที่จะดูแลเคลื่อนย้ายร่างไปสู่ที่พัก ไปสู่ โลงศพไปสู่ สถานที่ฌาปนกิจศพ ก็จะเคลื่อนย้ายโดยไม่มีการเปิดถุงซิป นะครับไม่มีการเปิดถุงซิป ถึง ถึงวัดหรือถึงชาวสารของสถานต่างๆก็ต่างๆก็ตามนะครับก็จะไม่มีไม่มีการเปิดถุงซิปเชื้อ ถูกทำลายได้ด้วยความร้อนด้วยโดยง่ายนะครับ อุณหภูมิเกินหกสิบองศาเนี่ยใช้เวลาไม่กี่นาทีเชื้อโรคก็ตายแล้วครับ นั้นการฌาปนกิจศพโดยการเผาศพ ความร้อนสูงมากนะครับเป็นแปดร้อยถึงพันถึงพันองศา มันโอกาสที่ เชื้อ หรือซากของเชื้อจะไม่ถูกทำลายนั้นแทบจะไม่มีนะครับ ขอให้ท่านมั่นใจนะครับว่า ตอนที่เราฌาปนกิจศพเนี่ยเราฌาปนกิจศพทั้งถุงทั้งสามชั้น นะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่มีส่วนไหนที่จะเล็ดลอดออกมา สู่สาธารณะได้เลยนะครับ
สถาบันบำราศนราดูรรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน ยังอยู่ในสถาบัน เจ็ดสิบสี่ คน ส่วนผู้เสียชีวิต สาม คน ทีมแพทย์พยาบาลใช้ความพยายามรักษาอย่างเต็มที่ ซึ่งการรักษามีสองส่วน คือรักษาแบบประคับประคองและรักษาเฉพาะ โดยมีอาจารย์แพทย์เป็นที่ปรึกษา ผู้เสียชีวิตได้รับยาตั้งแต่วันแรกที่รักษา ทั้งยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ยารักษามาเลเรีย ยาฟาวิพิราเวีย และยาปฏิชีวนะ